ปรับเป็นหมวด hobby ฮะงานอดิเรกนะครับ มีทั้งหมด สี่คำด้วยกัน และนี่คือคำแรกครับ มาแล้วครับ น้องเนยเริ่มใบ้ได้เลยครับ ใครรู้ยกมือและพูดชื่อทีมครับ ทุกคนเป็นกรรมการด้วยกันนะฮะ ทีมจ๊อก
โอ้โห
พี่ไม้ครับตอบว่า
เอ้า
เอา
เอ้า
พี่แอลลี่พี่ไม้ตอบว่า
วาดวาดรูปไหมคะเอ้าปรึกษาเอา
เดี๋ยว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 ขอปรึกษาแป๊บนึง
โอเค โอเคได้ฮะ
วาดรูปวาดรูป
วาดรูปวาดรูป
วาดรูป
คือเอาตรง
โอเคโอเคเอา
พี่พูดจริงๆนะครับเมื่อกี้พี่เห็นแค่สี่เหลี่ยมเท่านั้นเองครับ
สี่เหลี่ยม
นี่ตกตกรถตั้งแต่สี่เหลี่ยมแล้วครับ
หัวใจ
พี่โอ๊ตไม่ตั้งใจดูเลยอ่ะ
ผมผมตั้งใจแล้วฮะ
เออจดชื่อไหมจดชื่อพี่โอ๊ตไหมไม่ตั้งโอ๊ยเสียใจอ่ะพี่โอ๊ตทำน้องเนยเสียใจอ่ะ
แล้วโดนจดชื่ออีกแล้ว สองชื่อแล้วด้วยเนี่ย
เพราะฉะนั้นต้องตอบให้ถูกถ้าตอบถูกน้องเนยจะให้อภัย
นี่นี่ทีมผมเก่งทีมผมเก่ง
ครับ
ค่ะ
ตอบว่า
วาดรูปค่ะ
ตอบว่าวาดรูปวาดรูปเป็นคำตอบที่ ที่ ที่ถูกต้องครับ
เร็วมาก
เอาละ
เร็วมาก
มาก
โอ้โห
เร็วมาก
เราโดนนำแล้ว
โดนแล้ว ทีมเวิร์ก
ให้อภัยพี่โอ๊ตนะครับน้องเนย
ครับครับ
โอเค
ครับผมเข้าใจคำว่าภาระกันวันนี้แหละครับ
โอเคทีมหนึ่งรับทีมสองคุณทีมสองที่ทีมหนึ่งคะเนี่ย
ผมทีมสองครับทีมสอง
โอเค ทีมสอง
พี่เป็นคนเลือกเลขให้ผมเองนะพี่นุ้ย
ทีมสองรับไปหนึ่งคะแนน
ครับ
โอเคไม่รอช้าเข้าสู่คำศัพท์คำต่อไปเชิญครับ คำต่อไปดูให้ดีครับทุกคนรู้และยกมือผู้ชื่อทีม
จากเสียงคนดูแล้วน่าจะยาก
เออ
เป็นลม
ใครยกผู้ชื่อ
ทีมหนึ่งทีมหนึ่ง
ทีมหนึ่งทีมหนึ่งพี่ภู
มามา
อ่ะปรึกษา
นอนหลับ นอนหลับ
พี่กรณ์พี่โชกุนพี่ภูพี่พาเวลปรึกษากันครับ
อาบแดด
รอเขาแป๊บนึงนะคะ
ถ้าตอบได้เก่งมาก
อาบแดดครับ
เมื่อกี้เก่งมาก
เลยนะฮะ
นอนอาบแดดครับ
เมื่อกี้ใบดีมากใบดีไหมดีมาก
เออ ตอบแล้ว
ใบดีเหรอครับ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนน้องเนยบังแดดเองนะฮะ
ว่า บังแดด อ่ะอาบแดดอาบแดดกันแดด
แล้วก็เอนหลังตรงนี้ จดอีกแล้วเหรอฮะ
จดชื่อจดชื่อ
สามชื่อแล้วนะเนี่ย
เอา
นี่ครบห้าต้องออกจากวงการไหมครับ ปวดท้อ
จดชื่อช่วยได้แฟนๆช่วยได้ช่วยไหม ไม่ช่วยด้วยเอา
บังแดดครับ บังแดดกันแดด
นอนอาบแดด
ตอบว่า
นอนอาบแดดครับ
ตอบว่าบังแดดบังแดดเป็นคำตอบที่ที่ที่ผิดครับ น้องเนยใบใหม่ขอดูท่าครับน้องเนย
นอนหลับ
ขอดูท่านี่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
ทีมหนึ่ง
อ๋อไม่มีโอกาสแล้วเหรอครับ
ไม่ได้แล้วฮะต้องผ่านข้อนี้แล้วฮะที่ใบไปก็คือคำว่า
โอ้
นอนไงฮะง่ายมาก
นอนอย่างนี้